หรือว่าหิวข้าวก็บ่จัก
หิวข้าวบ่ย้านหิวข้าวอยู่
โอ้ยพี่จอยเฟลเลยว่ะ
ล้างผักไว้คือบ่เอามาใส่จานบะ
อืม
ล้างไว้ยังดีผมไม่ค่อยกิน
พี่แอมว่าสิไอ้ซุปหน่อไม้มาว่าติ
อืม
เนี่ยอันนี้กินก็ซุปน้ำใหม่ก็แซ่บ
โอ้ยสิไป สิกลับไปเอาไอ้ผักแพรวแล้วว่าซั่น
เบิ่งซะก่อนว่ามันจะเอาอิหยัง <laughs> มื้อวานบอกว่าสิเฮ็ดซุปหน่อไม้
บ่
อืมกินกับซุปหน่อไม้
มื้อนี้ล่ะเพิ่นเฮ็ดซุปน้ำใหม่อยู่เฮ็ดซุปน้ำใหม่ดอง
โอ้ยของโปรด
นึกว่าจะโอ๊ยบ่กิน
ว้ายกลับบ้าน
อืม
ให้น้องเฮ็ดให้กิน
มันว่าซุปหน่อไม้
ของโปรดแม่หนูเลยซุปหน่อไม้ส้ม
ให้น้องเฮ็ดให้กินอยู่เรื่อย
ย่าให้แม่เฮ็ดให้กินแซ่บๆแล้วตำปลาทูใส่พร้อม
มัก บ่รู้ดอกเขาเฮ็ดจั่งใด
พี่แอมก็สิบ่ใส่ปลาดอกคุยกับหนูแล้วบ่ใส่ปลามันก็แซ่บคือเก่าล่ะ
ตำปลาทูใส่พร้อมทอดปลาทูตำใส่พร้อมแซ่บแบบคล้ายๆกินกับกินป่นหั้นนะแบบมันแซ่บนะ
ทิมเนาะอันเนี้ย
กินใส่ถังขยะนะ
เห็นนี่ว่าเป็นแมงวันพะนะยุ่งสิล่ะเป็นตาที่ล่ะไปอยู่น้ำไปอยู่น้ำยายบ่ล่ะตาเพิ่นน่ะ
เอาสิแดกเอากลับไปไปตัดแว่น
เอ้าก็ยังว่าหาทัพพีบ่เห็นหลามันจอมใหม่
สิได้เอากลับคืนไปอยู่มองบ่เห็นเลย
ตามเพลออยู่
มันเฮ็ดเป็นสองเลน
เพียง อันเซ็นเอกสารมื้อเช้า
อย่าไปเฮ็ดสองเลนพี่เคยเฮ็ดแล้วเสียเงินสิ่งซื่อ
ได้ย่างได้ย่างออกไปเซ็นข้างนอก
หนูมองบ่เห็นเลย
บ่ค่อยเห็นหุ่ง
ก็เลยสิกลับ เอากลับไป ให้เขาเฮ็ดให้ใหม่
ๆอย่าไปเฮ็ดสองเลน
เฮ็ดอีหยังแว่นตา
อืม
อืมซื้อนั่นซะก่อนไปซื้อของอันสีส้มน่ะมาใส่ซะก่อน
อิหยังสีส้ม
อัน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 ทุอหยังทูหมูหมูหมูอิหยังน่ะซื้อมาใส่ซะก่อนนี่เด้พี่ก็ซื้อมาใส่บ่อันนี้พี่ซื้อ Lazada
ของหนูมีอยู่หลายอยู่
แต่ของที่ว่าพี่เอาให้อันเดีย
หนูซื้ออยู่บูธหนูซื้ออยู่บูธจ้ะแต่ว่าหนู
ใส่บ่ได้ซะบ่ของพี่เอาให้
หนู มันนั่นโพด
มันหลายโพดบ่175นั่นน่ะ
มันมั่วมันนี่เขาบอกว่าให้ เขาบอกว่าให้จั่งซี้แล้วก็เบิ่ง
พี่
โอ๊ยกูแฮ่งสิปวดตาหั้นดอก
ก็เลยละพี่เคยเฮ็ดแล้วเสียเงินถึงซื้อๆกันหมื่นกว่าบาท
ก็เลยเขาบอกว่าให้เอามาก่อนสอง
อันน่ะไปเฮ็ดแว่นตาก็ตอน
สองอาทิตย์เด้อว่าซั่น
เลือกเอาแต่อันแพงๆจนบอกเล็กเธอนี่ตาดีเนาะเล็กเลือกเอาแต่อันใดมันแพงๆอันถูกว่าเอาตามเขาให้เลือกฉันได้เฮ็ดเช็คตรวจสอบอีหยังแล้วนะ
เอาก็ว่าของมักอันเนี้ยเอ่อสไตล์มักบ่ว่าแหน่
ก็เลยบอกแล้วว่าอ่ะมันบ่งามเนาะอันถูกอ่ะอันอันแพงมันจะงาม
อืม
ไปวัดเด้วัดสายตา
อันนั้นของพี่เสียดายกระจกมันซื้อกระจกมันพี่ซื้อสามพันแล้วพี่ไปซื้อขาอีก
สองอันเก้าเก้า
ซื้อขาอีกห้าร้อยแล้วมาใส่น่ะพี่เสียดายกระจกมันซื้อ
ข้อยสิเขาเปลี่ยนไอ้กระจกให้ เอาแต่ขาอันเก่า
มันตรวจอยู่เมืองไทย เขาเอาหมูแพงๆไม่เบิ่งสองหมื่นกว่าอื้อ
ฟูจิอันนี้ของยาสองหมื่น
บ่
ตัดแตะก่อนนี่ตัด
บ่เอา
ตัดเท่าไหร่บ่แม่นเกือบ
เอาแปดพันกว่า
สามหมื่นติ
ฮอดจะสองหมื่น
มันเป็นจั่งซี้ตัดน่ะมันบ่บ่สำคัญดอก ที่นี่เล่นนี่อย่างดีเล่นนั่นเท่านั้นเท่านี้
เอออืม
อ้าว อันเล่นสามร้อยห้าสิบก็มีเล่นเจ็ดร้อยห้าสิบก็มี
เอาแบบนั้นเลยพี่
เล่นเป็นหมื่นก็มี
เอาแบบกันแดดได้แล้วก็
เออ
เออ
กันเออ
ก็นั่นล่ะ ก็นั่นล่ะ
เขาแนะนำให้หนูอยู่หนูเบา
ก็นั่นล่ะ
เอาของเจ้าของน่ะกันแดดนี่แหละกันแดดเรา
มันแพงได้เบา
ที่
นั่นติสองหมื่น
อันอันที่เฮ็ดนี่ก็กันแดด
อืม
แต่ว่ามันเป็นเฮ็ดสองเลน
แพงกว่านั้นอีก อืมแล้วมันสิเป็นสี
กันแดดด้วย
อืม
ของพี่สร้างน่ะมันเป็นอัน มันเป็นของเลแบนที่นี่เฮ็ดเฮ็ดสองอย่างมันกันแดดได้กับอันสายตายาวได้
คือของหนูเนี่ยแหละสายตาคือกันกันแดด
บัดที่นี่หนูเสียของเสร็จแล้วบัดเอากันแดด
กันละอันที่เฮ็ดนี่ก็กันแดด
ที่นี่พี่สายตายาวกว่าเก่าบัดนี้พี่ถึงเอาออก
ในตัวเดียว
กันแดดแล้วก็อ่านหนังสือ
อืมเอาในตัวเดียวเลย
เอ้าวันนี้แบบตอนอยู่น้ำเขากับพ่อนั่นอยู่มันเพราะมาใส่กับหลวม เขาก็ไปฟิตให้มันไอ้แน่นบ่กลับมาก็หลวมคือเก่า
คือคือกันคือกันกับพี่เลยไปฟังเขาเฮ็ดน่ะ
นี่มันต่างกัน
เฮ็ดอยู่นี่
บอกอยู่น้ำตามันก็ดีอยู่บัดออกมาแล้วมันบ่ดี
อืม
เฮ็ดตั้งสองอันพุ่นน่ะ
ก็เลยเสียอยากกินปลากินกระดูกกันย่อมย่อมวะบุญเลยเบิ่งเบิ่งเขาเจ้ากินเรือข่อย
แจ่ว อืมพริก พริกพริกพริก
ไหน
มันเผ็ดมันเผ็ด
เอาพริก ให้พริกกลับ
กินพริกแต่เรียกว่ากินพริก
ได้บ่เนี่ยอืมบ่แม่น
บ่ดอก บ่ได้
เว้าไทยเขาบ่รู้เรื่อง
เขาว่ากินปลาห้ามพริก
หนูส่งให้เบิ่งบ่เบิ่งเดิมสิเป็นด่าผัว
เออคนจีนเขากินปลาเขาเอากระดูกออกแล้วเขาก็กินตอเลยเขาไม่ให้พริก
หนูหัวอะไรตาย คอนเทนต์ด่าผัว ส่งข้อความไปก็ว่าอ่าน
อ่านอยู่ได้ล่ะ
ด่าผัว โอ้ย
เห็นอยู่แหม
เขาเว้าเรื่องในคลิปมันด่าผัว
กัน โอ้
บ่เบิ่งสิซั่นดอกตลกตลกอืม
มันก็ยืนด่า มันยืนด่าคักคือหยัง
ยืนด่าแล้วแล้วคันกูไปกับจิกนี่มึงหืมเด้อหนูหัวอะไรตาย ก็เบิ่งบักบักเนกบักเนกกันนะหัวไรสายซองแข็ง
อืม
พี่อ้อยบ่กินแกงเห็ดเด้
มันหลายอย่างแหมอืดอยู่นี่
แล้วพี่อ้อยว่าบ่กินแกงเห็ด
บ้านเห็นของดีแล้วส่งมาให้จอมเบิ่ง
อิหยัง
รอบ่จอมบ่ได้เบิ่งอยู่
บ่รู้ว่า
บ่ได้บ่ได้เบิ่งหนานดอก
ไผ
บ่ทำบ่จะทำ
อืมเบิ่งหำ
จะหน่อย
เด็กน้อย
หน่อย
วัยรุ่น เด็กน้อยอัน
ไป
มือ
กิน
หา
มือแสกของผู้ใหญ่บ้าน
แว่นตาจอมเด้
โอ้
มือแสกผู้ใหญ่บ้านซั่น
ไผเน็กบ่
บ่เด็กน้อยอันพวกวัยรุ่น
วัยรุ่น
เป็นมือแสกบักบักเน็กอันนั้นหนูหัวลายร้อยลายสิตาย
มาเป็นมือแซก
มักเพลงดอกแม่ดอกจำปาไหม
กำลังคิดตัว
นี่เด้บ่เบิ่งหน้าเบิ่งแต่หำมันเลย
อืมมึงหามึง
ไผ
บักน้ำอุ่นตัวนี่
อืมบ่แม่น
นี่ได้บักน้ำอุ่น
อืมบ่แม่นคือกันซื่อๆนั่น
โอ้ พากันเบิ่งข้างล่างไอ้ไอ้ไอ้ใต้ใต้ดือ
เดี๋ยวพี่เบิ้งกันนะจอม
นั่นแหล้ว
ก็พากันมึนเนาะ
เอามันก็รอตัวนี้เนาะโอ้ยหำขึ้นน้ำ
เขาก็โชว์นั่นแหละเขาโชว์นั่น
เขาเฮ็ดให้มันขึ้นกับจังทายเลยเนาะ
ไม่หรอกเขาใส่ไอ้นั่น
ถ้ามันนอนยิ่งยิ่งเป็นตะเบิงถ้ามันนอน
เอาเขาเฮ็ดแบบนั้นล่ะ
ถ้ามันนอนยิ่งเป็นตะเบิง
เขาใส่
เอาของดีตัวส่งไปจอมกันนะว่าเขาแล้วบ่มีแนวเบิง
เดี๋ยวบ่ทันเสร็จให้เดี๋ยวสิเสร็จให้เยอะเดี๋ยวเพราะว่าเขาต้องล้างตัวอีก
เอา
เลยปล่อยเวียงสั้น
บ่เลี้ยงหำลืม
เป็นหยังแค่พี่ไปตัดออก
ไปตัดออกแล้วบ่เลี้ยงหำใจ
พี่ไปตัดออก
กำลังสิว่าเฒ่าแล้วเห็นหำก็
ถ้าพี่เบิ้งมักเบิ้งทหาร
พอได้สดชื่น
ทหารอ่าพี่มักเบิ้งทหาร มันทหารแต่ละเราทับมันเรารอมันมาเต้นเนาะ
โอ้ยทหารเรือแห่งรัว
เออทหารอากาศทหารเรือ
โอ้ทหารอากาศ
รอคักแท้ๆเป็นดาราเลยเลยว่ะดูผู้ดีเลยเนาะบ่ดูเป็นผู้ดีน้ำเนาะพี่อ้อย
เบิ่งเขาเจ้าแหน่ว่าคน
เอา ผู้บ่าวผู้แรกในชีวิตกับทหารอากาศนั่นแหละ
บ่แม่นคนไอ้บ่เขาเจ้ามีแต่คนมี
เออเท่เท่ว่ะ
แหมคนไทยด้วยนะ จากกรุงเทพ
แล้ว
เขาเจ้ามี
ด้วยนะ
เราได้อันเพลงแม่ดอกจำปานั่นพี่อ้อยที่เขาเต้น
แต่คนมีฐานะเด้อ
เออ
กันน่ะ
ก็มีแต่
แล้ว
เนี่ย
เพลงดอกจำปา
นี่ล่ะสิ
แล้วที่นี่ฝรั่งมาเฮ็ดน้ำเด้
สิมาเปิดสิมาเปิดไอ้เพลงไอ้ไอ้ไอ้เพลงเปิดให้เต้นอยู่นี่
ฝรั่งกับ ขอขออันนั้นน้ำแน่เขาเขียนลงน่ะเนาะฝรั่งก็มาเต้นน้ำ
แม่ดอกจำปา
แต่แต่เต้น.